สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยวันนี้เทพฟุตบอล วันนี้จะมา วิเคราะห์ฟุตบอล ในศึกฮอนแลนด์พรีเมียร์ลีกวันนี้เป็นการพบกันระหว่าง เอ็กเซลชิเออร์ พบกับอเมเรียซิตี้ คู่นี้เคยพบกันมาแล้วหลายครั้งเป็น ผัดกันแพ้ผัดกันชนะ ใครเป็นเจ้าบ้านทีมนั้นก็กำชัยได้เหนือตลอด วันนี้นั้น เอ็กเซลชิเออร์นั้นพวกเขานัดล่าสุดโชว์ฟอร์มมาอย่างยอดเยี่ยมครับ ชนะมา 6-1 แล้วนัดนี้ก็มาเตะในบ้านอีก ตอนนี้กองหน้ากำลังมั่นใจเลยครับ วันนี้ คิดว่า เอ็กเซลชิเออร์นั้นสามารถชนะอเมเรียซิตี้ได้อย่างแน่นอน 6 แต้มวันนี้ไม่หนีไปไหนครับ วันนี้ผมให้ ออกเซล ชิเออร์ชนะ 5-0 ครับ หลังจากจบคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ